สวัสดีนะคะเพื่อนๆพี่สิรินะคะ เปิดคลิปกับความเงียบมาดูผักลอยฟ้านะ ดอกขจรค่ะเพื่อน ดอกขจรอยู่บน ขึ้นไปอยู่บนค้างข้างบนนะ เช้าๆนะคะพาเพื่อนมาชมสวน ดอกขจรก็ได้กินดอกแล้วนะคะเพื่อนได้กินดอกแล้วนะ เก็บกินได้แล้วนะคะ ก็ ตอนนี้ก็ยังต้องปราบเพี้ยกันต่อไปเพี้ยเยอะมากนะคะเพื่อนๆนะ พอฝนมาเพี้ยก็จะมานั้นเพื่อนนี่ ต้นเขาก็เริ่มเริ่มแก่แล้วเนาะเพื่อนเนาะนี่เริ่มแก่แล้ว แต่ว่า ก็ยังมียอดอ่อนๆที่ เลื้อยคลานขึ้นไปได้ สูงเนาะ นี่เป็นต้นต้นแก่ต้นเก่าเนาะ ก็น่าจะอายุประมาณ อันนี้เนาะ ปีกว่านะยังไม่สองปีนั้นเพื่อนปีกว่า นะปีกว่าแต่ก็งามได้ประมาณนี้ ถือว่า ถือว่างามนั่นเพื่อนเนาะเราปลูกมาปีกว่า ขึ้นไปแล้ว ขึ้นไปกินดอกอยู่ข้างบนเพื่อน ไปติดดอกอยู่ข้างบนนะคะ เนี่ย แล้วก็มีนกมาทำรังนะ ธรรมชาติต้องพึ่งพากันค่ะเพื่อน พาเพื่อนมาดูดอกขจรเนาะ ต้นขจร นะปลูกไว้ก็ได้กินนะเพื่อนนะ ปลูกไว้ก็ได้กิน ดูเนียมหูเสือ งามมากเลยเนียมหูเสือ ใบใหญ่มากเลย นี่ ใคร โอ้โห นกเอี้ยงไฟติ้ง เช้าเช้าค่ะ นกเอี้ยงไฟติ้ง ใครทำลาบก็มาเอาเลยนะคะ นี่เนียมหูเสืองาม นะ ปลูกได้ขยายง่ายมากนะคะ เนียมหูเสือนะเอากิ่งปักชำก็ติดแล้วนะคะเพื่อนติด ติดเลยนะตัดกิ่งปักชำ ติดเลย อุ้ย อันนี้น่าจะเป็นฟ้าทลายโจรมั้งเพื่อน หรือเปล่า โอ้ไม่ใช่เป็นโหระพา โหระพาค่ะเพื่อน โหระพา นึกว่าเป็นฟ้าทลายโจรมาหลงอยู่ ฟ้าทลายโจรต้นแก่แล้วกำลังได้ดอก เป็นโหระพา กระถินริมรั้วค่ะเพื่อนกระถินริมรั้ว กระถินริมรั้วนะคะ เด็กยุคใหม่อาจจะยัง ไม่รู้จักเนาะกระถินริมรั้ว นี่นะคะ น้องๆเพื่อนๆรุ่นหลังนะ กระถินเป็นแบบนี้นะคะเพื่อนกระถินริมรั้วเป็นกระถินบ้านนะนี่ เก็บกินได้เลยนี่ เก็บยอดประมาณนี้นะเนี่ย เก็บกินได้เลยนะนี่ยอดนี้ เก็บกินได้แล้วกระถินนะคะ อ่ะ นี่มีอีกอย่างหนึ่งก็คือ ผักโขมนะคะนี่ผักโขม ผักโขมนะจ๊ะผักโขมจากธรรมชาตินะเพื่อนๆนะ อันนี้เป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งนะคะ ที่มันขึ้นอยู่กับธรรมชาตินะแต่ว่ามันกินได้นะเพื่อนกินได้ไม่ใช่หญ้านะ มันก็เป็นอาหารที่เรากินได้นะคะ นี่ก็เม็ด เม็ดมันมาขึ้นเองนะนี่เม็ดมาขึ้นเอง เนี่ยปลูกไว้แล้วก็มีเมล็ดมา ถ้ามันขึ้นเองเงี้ยมันจะงาม ขึ้นของมันเองนะ นี่ยอดกินอร่อยผักโขมนะคะ งามกำลังงาม เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไป ไปรู้จักกับต้นมันเนาะผักโขมต้นมันที่เป็นต้นแก่เลยนะคะแล้วก็พี่สิริก็จะไม่ได้ปล่อยให้มันแก่เท่า นะเพราะว่าเราตัดใบตัดยอดกินเราไม่ให้มันเป็นดอก นะเพราะเรามีเมล็ดพันธุ์เยอะแล้วนะคะเพื่อนๆนี่นะคะ ถ้าเพื่อนๆท่านใดที่ยังไม่รู้จักนะคะ นี่ผักโขมนะ ต้นแก่มากนะคะ เนี่ยพี่สิริก็เก็บต้นเอาไว้แบบแก่เนี่ย เนี่ย เนี่ย ต้นแก่ ต้นมันแก่แล้วนะคะ นี่ แล้วก็นี่ยอดใบ เราก็จะกินยอดใบสักประมาณนี้นะ เพื่อนกำลังอร่อยนะ เนี่ย กินประมาณนี้กำลังอร่อย เอาไป เจียวกับไข่ก็ได้นะเพื่อนนะ ผักโขมนะ เจียวกับไข่ เจียวกับไข่แล้วก็ เอ่อ เอาไปทำได้หลายเมนูนะ แกงเลียงก็อร่อยนะ แกงเลียงผักโขมนะคะ ใส่ปลาย่างนะคะเพื่อน แกงเลียงผักโขมใส่ปลาย่าง ยอดมัน นะคะ งามไหม เราก็ไม่ เราไม่ทิ้งต้นให้มันเป็นดอกนั้นเพื่อน เนี่ยผักโขมทั้งหมด เราก็ตัดดอกมันออกนะ ตัดดอกมันออก เราก็เก็บยอดกิน เก็บยอดกินแบบนี้นะคะเพื่อน เนี่ยเราก็มีผักอีกหนึ่งชนิดแล้วนะคะ ที่ เก็บไว้ในสวนแล้วก็ได้กิน ผักอีกหนึ่งชนิด อย่างที่บอกว่าช่วงเวลานี้เนาะ ถึงแม้เราจะกักตัวอยู่แต่ในบ้านนะ เราก็ มีผักกินนะเพื่อน มีผักกิน ซึ่งเราไม่ต้องไปเดินท่องตลาดนะคะ เพื่อนเราก็เก็บผักกินได้นะคะ เราก็มีผักในรั้วในสวนของเรานะคะ ดูกะเพรา กะเพราที่ขึ้นกับธรรมชาตินะคะ นี่ขึ้นแบบธรรมชาติเลย เม็ดร่วงก็เกิด เกิดเลยขึ้นเลย นะ นี่ดูมะนาว อันนี้เป็นมะนาวตัดกิ่งปักชำนะคะเพื่อน นี่ อ่ะ เห็นไหมคะ ตัดกิ่งปักชำนะคะ งามมากนะคะ อันนี้ก็ เดี๋ยวจะมาลุ้นกันว่ากี่ปีเนาะจะได้กินลูกตัดกิ่งปักชำแบบนี้นะคะเพื่อน เพราะว่าลำต้นเขาก็แก่แล้วล่ะ เนี่ย เนี่ย ต้นก็แก่แล้วนะ เนี่ย อันนี้ไม้นะ นี่ลำต้นอยู่นี่ ลำต้นก็แก่แล้วนะคะ เราก็จะมาลุ้นกันว่า จะใช้เวลาเท่าไหร่เนาะ ที่ตัดยอดตัดกิ่งปักชำ ขึ้นมานะ อันนี้ดูไม่ค่อยแข็งแรงเลย ไม่งาม ไม่แข็งแรง น่าจะเป็นกิ่ง อันนี้น่าจะเป็นกิ่งที่อยู่ ปลายๆ โดนแคงเกอร์ด้วยนะ เพื่อนๆนี่ ต้องเอาออก เจออย่างนี้ต้องเอาออกเลย แคงเกอร์ นะ เพราะไม่งั้นลาม อันนี้งามมาก อันนี้มาป่า ป่าดอกเทียน เอามาปลูกไว้ข้างนอกนะ โชว์ความงามอยู่ข้างนอกนะคะ นี่ก็ผักขมค่ะเพื่อนๆ นี่ ผักขม เกิดเอง เมล็ดปลิวไปก็เกิด ดินสมบูรณ์นะคะ ดินสมบูรณ์ก็เกิด ตอนนี้พริกเป็นเชื้อรานะเพื่อน พริกจะเป็นอาการเชื้อรา ขั้วเน่าหลุดนะ ขั้วเน่าแล้วก็หลุด พอฝนตกเยอะๆเนี่ย จะมีโรคเชื้อรานะ จะมีโรคเชื้อรามารบกวนพืชผักเราทันทีนะคะ เนี่ย ต้องหมั่นดูแล ต้องหมั่นดูแลว่า อะไรที่ มันมารบกวนนะคะ มันมารบกวนพืชผักเรา นู่นดูกระถินงามไหมคะเพื่อน กระถินริมรั้วนะคะ เนี่ยกระถินริมรั้ว เป็นกระถินริมรั้วค่ะ อยู่กับริมรั้วเลยนะ เดี๋ยวเขาก็โต เป็นพืชผักที่เราสามารถเก็บกินได้ทุกวันนะเพื่อนๆนะ เนี่ย นะคะ อันนี้ก็ล้าง ล้างที่แล้ว เป็นต้นกระเจี๊ยบนะ ต้นกระเจี๊ยบล้างไปแล้วนะ ก็เหลือต้นนี้ เหลือต้นนี้ต้นหนึ่ง เก็บกินได้เห็นไหมคะ สวยงาม พาเพื่อนๆมาเลาะนะ มาเลาะดูสวน เลาะดูแล้วก็พี่สิริก็จะดู ต้นไม้เนี่ย เอ่อ โดนแมลง โดนอะไรกินหรือเปล่านะคะ เช้าๆ ดูกะเพรา งามมากเลยนะ งามจริงๆ ดูสิ งามจน อยากจะทำผัดกะเพราเลยอะนะ ช่วงนี้กะเพราจะงาม พริกนี้ก็เริ่มติดดอก จะได้กินลูกแล้ว ได้กินลูกแล้วค่ะ มะเขือก็ออกดอกแล้วนะคะ นี่ จะมาดูว่ามันเป็นมะเขืออะไรเนาะเนี่ย ถ้าเป็นน่าจะเป็นมะเขือ มะเขือลายเหมือนกัน เพราะว่า ต้นกล้าอย่างอื่น ไม่ค่อยเกิด แต่มะเขือลายเนี่ยเป็น เป็นอะไรที่ทนมาก นะ เห็นไหมคะ นี่เป็นผักขมค่ะเพื่อน คุณประโยชน์เยอะนะคะ ผักขมนะคะ เนี่ย ช่วยย่อยสลายนะ เออไม่ใช่ช่วยย่อยสลาย ช่วยย่อยนะ ช่วยย่อยในกระเพาะและลำไส้นะคะ เป็นสารไฟเบอร์สูงนะคะ แล้วก็ เราสามารถทานเพื่อช่วย ปรับธาตุโลหิตในร่างกายนะ ธาตุโลหิตในร่างกายนะ ธาตุเลือดนะคะ ลดอาการความดันนะ ลดอาการความดัน ความดันโลหิตนะคะ ในร่างกายนะคะ เนี่ย คนที่มีปัญหาเรื่องโรคความดันเบาหวานทานได้เลยนะคะ ช่วยได้นะคะ เนี่ย สำหรับผักขม อร่อยนะคะ เนี่ยเพื่อน นี่ไม่ใช่ผักขมพันธุ์ที่เป็นเมล็ดพันธุ์ที่เขาขายนะ อันนี้เราไป ไปเก็บมาจากข้างถนนที่ เขตเขาตัดทิ้งนะ มันมีขึ้นอยู่ตามกลางถนนรกๆร้างๆนะ เราไปเก็บดอกมา แล้วก็มาโรย เพราะว่ามันกินได้ ไปซื้อที่ตลาดกำละยี่สิบบาทค่ะเพื่อน เนี่ย เป็นขัดอย่างนี้นะ ต้นแบบนี้นะ แล้วเขาก็ตัดมาเป็นกำๆ ก็มีอยู่ประมาณสักยี่สิบต้นเนี่ย ก็ตกต้นละบาทนั้นเพื่อน เนี่ย ยี่สิบบาทนะ ยี่สิบบาทได้ยี่สิบต้น ตกต้นละบาท นะ ทุกอย่างมีมูลค่าหมดนะคะ มูลค่าเหมือนพี่ต้อมบอกว่า เอ่อ พี่ต้อมช่อง เอ่อ ต้อมปลูกผักสวนครัวนะคะ ต้อมปลูกผักสวนครัว ถ้า search เข้าไปปลูกผักสวนครัว จะเจอช่องพี่ต้อมเลยนะ ไม่ต้องยากนะคะ คือช่องพี่เขาโตแล้วนะคะ ลอง search เข้าไปปลูกผักสวนครัว ปลูกผักกินเองนะคะ ปลูกผักกินเองก็จะเห็นเลยช่องนะ ต้อม พี่ต้อมปลูกผักนะคะ เป็นต้อมปลูกผักการ์เด้นนะคะ การ์เด้นแพน search เข้าไปนะคะ พี่ต้อมก็จะให้ความรู้มากมายนะ เกี่ยวกับพืชผักนะ แล้วก็ไร่ เอ่อ พืชสวน ปลูกผักในกระถาง ความรู้ในการทำช่องนะคะ เพราะพี่ต้อมเขาทำช่องมานานแล้วนะคะเพื่อนๆนะ เขาก็จะมีความรู้ว่าจะทำยังไงนะคะ เอ่อ ในการ ทำช่องให้ช่อง เอ่อ โตนะคะ ให้ช่องโต แล้วก็ทำช่องโดยที่เราไม่ต้องไปอัดยัดเงินนะคะ ไปอัดยัดเงินเพื่อให้ช่องเรา ได้ เอ่อ มีรายได้นะคะ ได้ถึงเป้าหมายไวๆนะคะ พี่เขาจะแนะนำนะ พี่เขาจะแนะนำแล้วก็ เข้าไป เข้าไปฟังอะนะ ใครที่มีเป้าหมายที่คิดว่าเป้าหมายอยากจะมีรายได้จาก YouTube ทำยังไงนะคะเพื่อนๆ ก็ลองเข้าไปศึกษาดูนะคะ ช่องพี่ต้อมนะคะ พี่เขาจะให้คำแนะนำทุกๆวันนะคะ ทุกๆวัน แล้วการปลูกต้นไม้นะคะ พี่เขามีหลายช่อง เราเลือกดูเลยว่าช่องไหนนะคะ มีช่อง มีช่องต้อมรักการปลูกนะคะ ต้อมปลูกผักกินเองนะคะ แล้วก็ ต้อมชฎาพร ต้อมไลฟ์สไตล์นะ ต้อมไลฟ์สไตล์ก็ไปดูความสวยความงามของพี่เขานะคะ พี่เขาจะพาสวยๆไปนะคะ บางครั้งก็จะมีปาร์ตี้ขี้หมาก ก็ไปกับพี่เขานั่นแหละค่ะ ก็สนุกสนานเฮฮาตามชีวิตของพี่เขา เพราะว่าพี่เขาเป็นคนที่ฮาฮาพามันนะคะเพื่อนๆ พี่ต้อมเนี่ยฮาฮาพามันทุกเช้านะคะ พี่สิริเองก็เช้ามาก็จะไปดูเพื่อเรียกความฮาพลังของชีวิตนะคะเพื่อน พี่เขาก็จะเปิดช่องก็แต่เช้านะ แต่เช้านะ แต่พี่สิริก็เปิดสายนะ แต่พี่เขาลงคลิปแต่เช้านะคะ ตีสี่เนี่ยก็พี่คลิปของพี่เขาก็จะออนแล้วนะคะเพื่อนก็เป็นความรู้มากมายนะ ก็ลองเข้าไปศึกษาดูนะคะ ใครที่ทำช่องและอยากจะถึงเป้าหมายและอยากจะใช้ชีวิตในบั้นปลายที่มีเงิน YouTube เลี้ยงดูนะ เราก็ไปศึกษาดูว่าพี่เขาทำอย่างไรนะ ถึงจะมีเป้าหมายและทำได้หลายช่องทำแบบไหนนะคะ พี่สิริเองก็ทำอยู่ทำอยู่สามช่อง แต่ว่าก็ยังไม่คือความสำเร็จอ่ะมันก็ยังมันไม่มีอะไรร้อยเปอร์เซ็นต์นะเพื่อน แต่ว่าถามว่าพี่สิริทำได้พอประมาณนะ พอประมาณทำได้พอประมาณ ไม่ถึงกับดีมากมายนะคะ ไม่ต้องถึงกับดีมากมาย แต่ทำได้พอประมาณนะคะ คือเราก็ต้องพยายามต่อไปนะ พยายามต่อไปเพื่อให้เป้าหมายเราได้บรรลุนะ ได้บรรลุถึงเป้าหมาย เพราะวันหนึ่งเนี่ยเราก็จะได้มีรายได้นะ จะได้มีรายได้ ยามเราแก่เฒ่าชราแล้วเนี่ย คืออันนี้จริงๆเลยว่าสังขารมันไปไม่ได้แต่ใจเราอยากไปเนี่ยนะ คือการงานที่เราอยากจะไปทำให้มันมันมากมายมันก็ไม่ได้นะ การใช้แรงงาน คือเราก็มีสมองอันน้อยนิดเราก็ทำไปนะ เราไม่ต้องไปออกแรงเยอะนะ เราไม่ต้องออกแรงเยอะ อย่างเราทำช่องปลูกผักเนี่ย เนี่ยอย่างเราทำช่องปลูกผักนะคะ เพื่อนเราก็ปลูกผักกินนะ เราปลูกผักกินนะ เราปลูกผักกินเราก็ปลูกปลูกไปเราก็ได้กินใช่ไหมคะ แล้วก็ทำสวนเนี่ยเราก็ผ่อนคลายนะคะ เพื่อนผ่อนคลายนะ การทำสวนมันก็ผ่อนคลายจิตใจนะคะ เพื่อนเราตื่นเช้ามาเรามาเลาะชมสวนเนี่ยเราดูนะ พืชผักของเรางามเราก็สบายใจนะคะเพื่อนนะ แล้วคนที่บอกว่าไม่เห็นมันเป็นประโยชน์อะไรเลยนะ คือยังไม่รู้นะคะว่าคุณได้สัมผัสธรรมชาติหรือยังนะคะ อันนี้เนี่ยด้วยประสบการณ์ของพี่สิริแล้วนะ มีหลายๆคนที่คุณยังไม่เคยได้สัมผัสธรรมชาตินะคะ แต่วันหนึ่งเมื่อคุณสัมผัสแล้ว คุณจะรู้ว่ามันสุขกายสบายใจนะ สุขกายคุณไม่ได้สุขกายหรอก เพราะว่าคุณต้องเหนื่อย เพราะถ้าคุณอยู่กับธรรมชาติคุณจะทำอยู่เรื่อยๆนะคะ มันเหนื่อยแต่ความสบายอยู่ที่ไหน สบายใจ สบายในจิตใจนะ ความสุขกับอารมณ์ที่คุณได้ทำนะคะ เท่านี้เองค่ะเพื่อนๆที่คุณอยู่กับธรรมชาติ แต่มันคุ้มค่านะคะเพื่อนมันคุ้มค่า เพราะฉะนั้นเนี่ยในวันที่เราแก่เฒ่าชราแล้วนะ คือคุณจะไปทำงานที่ไหนไปสมัครงานที่ไหน ไม่มีใครเขาจะรับคุณหรอกเพราะคุณแก่แล้ว เด็กยุคใหม่ไฟใหม่นะคะ มันมีอะไรที่มันรวดเร็วทันใจกว่าเยอะนะ เมื่อคุณย่างเข้า สามสิบ สี่สิบ เนี่ยนะ สามสิบ เนี่ยก็ยังไม่เท่าไหร่นะ คือวัยทำงาน แต่ สี่สิบ แล้วถ้าคุณช้าสมองปัญญาก็ช้าไปด้วย ความรู้ของคุณไม่ได้อยู่ในยุคไฮเทคไฮ ไอทีนะ คุณไม่สามารถที่จะต่อต่อสู้กับพลังเด็กยุคใหม่ได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องเนี่ยสิ่งนี้คือทางหนึ่งที่ทำให้คุณเลือก คุณจะไม่เป็นคนชราที่อยู่แบบเอ่อเปลืองค่าน้ำค่าค่าไฟนะเพื่อนนี่พูดจริงๆนะ คุณก็ใช้วิธีนี้นะคะนะใช้วิธีนี้มาทำงานอย่างเอ่อช่องแม่ใหญ่เอกนะคะช่องแม่ใหญ่เอก แล้วก็ช่องแม่ทองปานนะช่องแม่ทองปาน แล้วก็ช่องแม่กิ๊กนะคะค่ะแล้วก็แม่ก้อยพาทำนะคะครูสวัสดิ์พาทำนะคะเนี่ยคือเขาอยู่ในวัยเกษียณทั้งหมดนะคะเพื่อนแต่เขาไม่ได้ใช้ในวัยเกษียณของเขาเป็นผู้ชราที่เปลืองค่าน้ำค่าไฟไปวันๆเขาทำเกษตรนะเขาทำเกษตรเพื่อเพื่อความเป็นอยู่แบบพอเพียง แล้วก็แชร์ความรู้ที่เขามี แล้วก็ทำช่องไปด้วยนะทำช่อง YouTube ไปด้วยแชร์ความรู้ให้กับเพื่อนๆ แล้วก็เยาวชนรุ่นหลังนะคะเพื่อนเนี่ยคือสิ่งที่เอ่อวันหนึ่งที่เราแก่เฒ่าชราแล้ว เราทำได้นะเราทำได้เราทำได้แล้วเราก็เรียนรู้ค่อยๆเรียนรู้ไปนะคะค่อยๆเรียนรู้ไป คนเราพอถึงณวันหนึ่งแล้วแก่เฒ่าชราแล้วชีวิตมันต้องอยู่กับความพอเพียง คุณจะไปฟอสไปเฟิร์สเมื่อมาเมื่อยุคไหนสมัยไหนก็แล้วแต่ แต่ณวันหนึ่งคุณจะต้องมีจุดมีจุดหนึ่งที่คุณมันอิ่มตัวแล้ว แล้วคุณจะทำยังไง จะได้ไม่เป็นผู้เฒ่าแก่ชราที่เปลืองค่าน้ำค่าไฟ ค่าอยู่ค่ากินของลูกหลานนะคะเพื่อนเนาะค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะพาเพื่อนมาแชร์นะต้นผักโขมนะคะ พาเพื่อนมาแชร์ต้นผักโขมนะ ผักโขมที่นะผักโขมที่ทุกคนมองว่ามันเป็นหญ้าไร้ค่านะคะเพื่อนนะมีอีกหลายๆล้านคนนะพี่สิริจะยกเป็นเลขล้านเลยนะคะไม่ไม่เป็นเปอร์เซ็นต์นะกลัวไปติดลิขสิทธิ์คนอื่นนะเป็นเลขหลักล้านหลายล้านคนที่ยังไม่รู้จักผักโขมเป็น เป็นผักโขมเนี่ยนะ เป็นผักที่มีหลายล้านคนที่คิดว่า มันเป็นหญ้าไม่มีคุณค่านะคะ แต่จริงๆแล้วคุณประโยชน์เยอะมากนะคะ นะเนี่ย คนไทยนี่ก็แพ้ต่างชาติตรงที่เรื่องธรรมชาติ ต่างชาติเขาเป็นอะไรที่อยู่กับธรรมชาติได้เยอะกว่าคนไทยนะคะ เขาแล้วเขาก็ save cost เรื่องธรรมชาติได้ดีมากนะคะ ซึ่งณเวลาหนึ่งเมื่อหิมะละลายนะคะ ฝรั่งเนี่ยเขาจะรู้จักธรรมชาติการการเป็นอยู่กับธรรมชาติทำอย่างไรนะคะ แต่คนไทยต้องศึกษาอีกเยอะนะคะ คนไทยยิ่งยุคยิ่งยุคสมัยเข้ามาเป็นยุค ไอที ยุคไฮเทคนะคะ เด็กรุ่นหลังนะรุ่นหลังๆเนี่ย คือถ้าเราไม่ไม่ได้เป็นผู้ใหญ่ที่จะต้องสืบ สืบทอดนะ สืบทอดหรือแชร์ให้กับเด็กรุ่นณปัจจุบันเนี่ยได้รับรู้ ต่อไปประเทศไทยก็ ความเป็นธรรมชาติก็จะน้อยลงนะ น้อยลงเพราะเขาไม่เขาไม่เขาไม่ได้มาเรียนรู้เรื่องธรรมชาตินะคะ แล้วเขาก็ไม่ไม่สนใจนะคะ เขาก็ไม่สนใจความเป็นธรรมชาติ ซึ่ง มันก็ขึ้นอยู่กับครอบครัวบุคคลที่เอ่อเราอยู่ในสังคมนะ อยู่ในสังคมเราจะแชร์กับเด็กรุ่นนี้อย่างไรนะคะ ให้เขารักธรรมชาติ และให้เขารู้จักธรรมชาติ การใช้ความเป็นอยู่กับธรรมชาติใช้ชีวิตอย่างไรนะคะเพื่อนนะ การทำอยู่กับธรรมชาตินี่ทำให้ชีวิตและจิตใจอ่อนโยนด้วยนะคะเพื่อนนะ เนี่ยผักโขมนะคะ พี่สิริก็เอามาแชร์ เอามาแชร์ให้เพื่อนรู้ว่า มันมีประโยชน์มากมายนะ มันมีประโยชน์มากมาย ถ้าเราไปเดินเห็นเนี่ยนะ นะ ก็ ลองเอามาเก็บมาปรุงอาหารนะ เอามาปรุงอาหาร เจียวกับไข่ก็ได้ง่ายๆนะเพื่อน ถ้าเพื่อนไม่รู้ว่ามันเจียวไข่ได้อย่างไร ก็ลองเข้าไปดูนะคะ เข้าไปดูช่องพี่สิริคิทเช่นนะคะ พี่สิริจะพาเพื่อนๆทำอาหารที่เป็น จากบ้านๆ อาหารพื้นบ้าน อาหารธรรมชาตินะ ว่าทำอย่างไรผักอะไรนะคะ ก็จะมีแชร์บอกเพื่อนๆนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้แล้วก็เอาไว้เท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวยาวเนาะ เดี๋ยวมันยาวไปนะ เพื่อนๆก็จะเบื่อนะ แต่คงไม่มีใครดูจนถึงท้ายคลิปหรอกค่ะเพื่อนเนาะ ก็ดูแค่สามนาทีนะ ค่ะ เอาไว้เท่านี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าว่าพี่สิริจะพาเพื่อนมาแชร์อะไรให้เพื่อนๆได้รู้เรื่องของธรรมชาติอีกนะคะ สวัสดีนะคะ